สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Zoom Idol ค่ะ เวลานัดพบที่เราจะได้มารับฟังมุมมองการใช้ชีวิตเชิงบวก โดยมีหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์เป็นต้นแบบ แล้วก็เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ส่งหัวใจทักทายค่ะ สมาชิกรายการ Zoom Idol ทุกท่านนะคะ ก็สามารถที่จะมาติดตามรับชมรายการกันได้นะคะ ที่ห้อง Zoom ค่ะ ที่ลิงก์ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และเว็บไซต์ จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ค่ะ คุณผู้ชมคะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุคคลไม่ควรดูหมิ่นบุญว่ามีประมาณน้อยจักไม่มาถึง หยาดน้ำทีละหยาดยังหม้อน้ำให้เต็มได้ฉันใด บุญที่เราทำทีละน้อยก็จะเต็มบริบูรณ์ ส่งผลให้เราได้อย่างนั้นเหมือนกันค่ะ เช่นเดียวกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ได้มีโอกาสมาพบเจอมหาปูชนียาจารย์ เดินตามรอยปฏิปทา แล้วก็ทำให้ชีวิตนั้นมีความสุขแล้วก็ความสำเร็จค่ะ ท่านพร้อมแล้วนะคะ ที่จะนำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมรายการ Zoom Idol ได้รับฟังกันค่ะ ขอต้อนรับคุณจรัญรัตน์พงษ์เขมรัตน์หรือว่าคุณแม่รัตน์นะคะ ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องแอนพิธีกร Zoom Idol นะคะ แล้วก็สวัสดีสมาชิกซูมทั่วโลกค่ะ
ค่ะนะคะ ขออนุญาตเรียกว่าคุณแม่รัตน์นะคะ ในการที่เราจะพูดคุยกันนะคะ ก็สอบถามก่อนเลยนะคะ ตัวตนก่อนที่คุณแม่จะมีโอกาสมาวัดพระธรรมกาย อัธยาศัยเป็นอย่างไร คติในการดำเนินชีวิต หรือว่าความสุขในชีวิตเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับแม่จรัญรัตน์นะคะ ก็ภูมิลำเนาเป็นคนยโสธรโดยกำเนิดนะคะ เกิดในครอบครัวที่คุณพ่อรับราชการเป็นตำรวจ แล้วก็แม่ขายส้มตำ และก็ ในส่วนที่ เราก็เรียนหนังสือ แล้วก็ได้บรรจุราชการครั้งแรกเป็นครูนะคะ
อืม
และก็ต่อมาก็เปลี่ยนสายงานเป็นผู้อำนวยการกองการศึกษา ดูแลการศึกษา และต่อมาก็ จบปริญญาโทก็สอบเปลี่ยนสายงานเป็นปลัดเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหาร และก็อยู่ที่นั่นนานถึง สิบสาม ปีค่ะ จนเกษียณอายุเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ สำหรับครอบครัวแม่ก็ มีทั้งหมด สิบ คนนะคะ แม่ก็เป็นคนที่ห้า
อืม ค่ะ
<laughs> เป็นคนที่ห้า และก็อัธยาศัยทุกอย่างในการ ครอบครัวของเราก็คือเราเห็นพ่อ คุณพ่อลุกขึ้นมา ใส่ ใส่ ใส่บาตรผ้าหน้าบ้านทุกวัน และเราก็รู้สึกว่า
อืม
เออ บุญนี้มันน่าจะดีนะที่พ่อเราพาทำ และก็เราก็เริ่มทำกับพ่อด้วยนะคะ และก็ในการทำ ในการทำบุญของแม่ก็ แม่ก็ทำบุญตามประเพณีตามที่คุณพ่อพาทำค่ะ ก็
อืม
ค่ะ
ก็ถือได้ว่าถูกปลูกฝังมาในส่วนของพระพุทธศาสนา แล้วก็เรื่องของการเรียนพอสมควรเลย แล้วตอนนั้นชีวิตของคุณแม่มีความสุขไหมคะ กับการที่แบบอยู่ในครอบครัวแล้วก็ใช้ชีวิตแบบนี้
ในตอนนั้น ค่ะในตอนนั้นแม่ก็นึกก็ นึกว่าตัวเองมีความสุขมากนะคะ เพราะว่าเรา ได้ครอบครัวที่ดีพ่อบ้านเขาก็เป็นคนดีแล้วก็ หน้าที่การงานเขาก็สูงเป็นผู้อำนวยการกองศึกษาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนระดับเก้า
อืม
ส่วนลูกๆเขาก็ตั้งใจเรียนหนังสือจนสามารถที่จะ ทำหน้าที่การงานของเขาเลี้ยงตัวเขาได้ก็รู้สึกว่าตอนนั้นน่ะชีวิตของเรามีความสุขค่ะ
อืม นะคะ แล้วทีนี้ค่ะ มาเจอหรือว่ามารู้จักกับวัดพระธรรมกายได้ยังไงคะคุณแม่
ค่ะเมื่อ เดือน เมษายนนะคะ เมื่อเดือนธันวาคมขอโทษค่ะ ท่านนายกเทศมนตรีก็บอกแม่บอกว่า เรียกแม่เข้าไปพบแล้วบอกว่า ท่านปลัดโรงเรียนเทศบาลทั้งสองโรงน่ะเขาส่ง วีสตาไปลงไปวัดพระธรรมกายไหมไปวัดธรรมกาย ตอนนี้เราให้ปลัดไปดูซิว่าวัดธรรมกายเป็นยังไง เราก็เลยพาคณะครูและก็นักเรียนและก็โดยการนำของ ผู้นำบุญพิบูลมังสาหารคืออาจารย์สุมาดีนามมนตรีก็พากันมาวัดพระธรรมกาย สิ่งแรกที่แม่มาเห็นสภาธรรมกาย แล้วก็ และก็วิหารคด แม่ก็รู้สึกทึ่งค่ะ ว่าโอ้ทำไมวัดใหญ่จังและยิ่งตอนที่เด็กๆอ่ะเข้าไป
อืม
เข้าไปที่ลานธรรม นั่งสมาธิเป็นแสนเป็นล้านแม่ก็ยิ่ง โอ้ทำไมหลวงพ่อทำได้
อืม
เด็กเงียบเลยทำไมท่านทำได้เราก็เริ่มเอะใจว่าเอ๊ะ หลวงพ่อท่านทำยังไงก็เลยมา ศึกษาปัดของหลวงพ่อค่ะ
อืม พอเริ่มเห็นความเป็นระเบียบที่เกิดขึ้นก็เลยทำให้เรารู้สึกถูกใจ พอถูกใจแล้วสิ่งที่คุณแม่เริ่ม
ค่ะ
เริ่มศึกษาคำสอนของวัดพระธรรมกายเพิ่มเติมคืออะไรบ้างคะ
ก็สิ่งที่แม่ พอที่แม่ได้มาวัดพระธรรมกายนะคะ ก็สิ่งแรกที่เห็นก็คือความประทับใจแล้ว แล้วตอนนี้เราก็เริ่ม เริ่มศึกษาประวัติของหลวงพ่อ หลวงปู่และคุณยายอาจารย์ว่าเอ๊ะท่านเป็นคนยังไงไปประกอบกับในช่วงนั้น ผู้นำบุญก็ชวนแม่ไป ไปสมัครบวชอุบาสิกาแก้วหน่ออ่อนรุ่นที่สามแม่ก็เลยไปและในการที่การอบรมก็ได้ทราบถึงประวัติของท่านการทำงานของท่านมากยิ่งขึ้น และสิ่งที่เราทำก็คือเอ่อเอ๊ะเราก็ว่าเอ๊ะสิ่งนี้เรายังไม่รู้เลยหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเรายังไม่รู้เราก็เลยกลับมากลับมากลับมาว่าเออเราต้องพิจารณาตัวเองว่าสิ่งที่เราทำไปชีวิตของเราปัจจุบันเนี่ยมันมีความสุขจริงหรือ แม่ก็มาดูเรื่องว่า เริ่มแรกเลยก็คือ การเรื่องศีลนี่แหละ ครั้งแรกแม่ไม่รู้เลยนะว่าศีลข้อที่ห้าเนี่ยการซื้อเหล้าซื้ออะไรให้ลูกให้ผู้ใต้บังคับบัญชาดื่มกินน่ะเป็นบาป แม่ไม่รู้เลยมีวิบากกรรม แม่ก็เลยมา ตั้งบ้านกัลยาณมิตรขึ้น ที่ที่ที่บ้านพักของตัวเองนั่นแหละ แล้วก็เชิญชวนผู้ใต้บังคับบัญชา
ค่ะ
แล้วก็คนในครอบครัว มาสวดมนต์แล้วก็ปฏิบัติธรรม แล้วก็แล้วก็เราก็หลังจากที่เสร็จแล้วเราก็ทานข้าวทานทานข้าวด้วยกัน แล้วก็ฝึกแล้วก็ดูฟังเรื่อง ธรรมะ เปิดธรรมะให้ดูเรื่องเคสต่างๆเคส อนุบาลในฝันของหลวงพ่อนะคะ แล้วก็ยิ่งซาบซึ้งยิ่งขึ้นขึ้นไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็ ผู้นำบุญก็มาชวนอีกว่าแม่ ไปบูชาข้าวพระที่วัด พระธรรมกายไหม แม่ก็ว่าไปไป ซึ่งในช่วงนั้นวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เป็นครั้งแรกที่แม่ไปวัดพระธรรมกาย
ค่ะ
และก็ท่านแม่ก็ รู้สึกปลื้มใจประทับใจ และตอนที่แม่ไปบวชอุบาสิกาแก้วแม่ไปลานธรรมน่ะแม่น้ำตาไหล แต่ว่าเออเรามาเรามาถูกทางแล้ว
อืม
เพราะหลังจากแต่ก่อนนี้แม่ก็ต้องไปค้นหา ไปปฏิบัติธรรมที่อื่นไม่แต่มันก็ยังไม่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  ไม่ประทับใจอ่ะ
ค่ะ
พอเราได้มาที่วัดพระธรรมกายแล้วมันเหมือนว่าเราได้กลับมา ที่บ้านเรา
อืม
แล้วก็เราก็เริ่มศึกษาเลย มาวัดตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเป็นห้าสี่เป็นต้นมา เราก็มาวัดพระธรรมกายเป็นประจำค่ะ
อืม สิ่งที่เราได้นอกจากการที่เราได้มีโอกาสมาวัดเป็นประจำแล้ว เปิดบ้านกัลยาณมิตรแล้วเนี่ย ในส่วนของการดำเนินชีวิตของคุณแม่เนี่ย เห็นความเปลี่ยนแปลงของ ของตัวเองไหมคะว่าพอเราเป็นคนที่มีธรรมะ เป็นคนที่รักษาศีล แล้วชีวิตเรามีความเปลี่ยนแปลงยังไง
เปลี่ยนแปลงมากเลยค่ะ ครั้งแรกก็เรื่องแม่ก็รู้เรื่องการทำทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา ในการทำทานนั้นเดิมนะแม่ก็ทำบุญ ตามประเพณีอย่างน้อยก็ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะคะ
อืม
แล้วก็ พอมาวัดเราก็ทำให้เราใจเปิดกว้างขึ้นว่าเออบุญนะบุญนั้นน่ะ เป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสุขและความสำเร็จ เราจะต้องออกแบบชีวิตว่าเราอยากมีชีวิตเป็นแบบไหน เราก็เริ่มทำทานอย่างยิ่งยวด ทำบุญทุกบุญกับหลวงพ่อ นะคะ โดยเฉพาะเป็นประธานกฐิน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กฐินน้ำท่วมนะคะ เราก็ประทับใจน้ำท่วมไม่เป็นปัญหาสำหรับเรา เราก็มาวัดเป็นกฐินครั้งแรกในชีวิตของแม่นะคะ ที่คิดว่าตัวเองปิดผังจนแล้ว และได้สร้างทุกสิ่ง
อืม
กับหลวงพ่อ พอจุดประกายที่แม่สร้างทุกสิ่งกับหลวงพ่อนี้ก็คือแม่ได้ฟังหลวงพี่อารักษ์ท่านพูดว่า กฐินปีนี้นะเป็นกฐินสร้างทุกสิ่งให้สำหรับลูกๆที่มาช้าน่ะได้มาสร้างบารมีทันเพื่อน แม่ก็ประทับใจเลยเป็นประธานกฐินในปีนั้นเลยค่ะก็รู้สึกดีนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม นี่นะคะ ก็คือฝ่าน้ำมาเป็นประธานกฐินเลยเนี่ยนะคะ เป็นภาพแห่งความปลื้มปิติใจ
ค่ะ
แล้วนอกจากตัวคุณแม่รัฐเองที่เข้าวัดแล้วสั่งสมบุญอย่างเต็มที่แล้วเนี่ย ได้มีโอกาสพาคนในครอบครัวให้มารู้จักเรื่องราวของธรรมะเพิ่มเติมไหมคะ
ใช่ค่ะ พอเรารู้ว่าอืมเรามีความสุขมากกับการที่เราได้มาวัดพระธรรมกายได้รู้เราเรื่องราวความเป็นจริงชีวิตทุกอย่าง เราก็เริ่ม อยากจะชวนคนในครอบครัว ครั้งแรกลูกๆก็ไม่ได้มาด้วยหรอกค่ะพ่อบ้านก็ไม่ได้มา แล้วก็แล้วก็เห็นตัวอย่าง คนอื่นที่เขามาวัดแบบยากมาก
อืม
ก็คือกว่าจะมาได้ต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ห้องน้ำเปลี่ยนมาเปลี่ยนเป็นชุดขาว แล้วเราก็ว่าเราก็มาวางแผนว่าเอ๊ะทำยังไงนะครอบครัวเราจะเข้าวัดได้ เราก็เลยบอกกับลูกๆว่าเออ ทุกเดือนนะแม่จะไปบูชาข้าวพระที่วัดพระธรรมกายนะ ถ้าใคร เราถ้าใครเอ่ออยากไปกับแม่นะแม่ก็จะให้ทุนการศึกษาลูกหลานๆเนี่ยครอบครัวละห้าพัน
โอ
อ่าเขาก็บอกเออห้าพันเลยครั้งแรกเป็นการแบบว่าลงทุนบุญแบบว่าอยากเปิดใจกว้างให้เขา
้
พอเขามาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนในช่วงนี้ก็ไม่ได้จ่ายห้าพันแล้วไม่ได้ทำไม่ได้ให้ทุนการศึกษาหลานแล้วเขาก็มาเองเขาก็ทำบุญเองเราก็ชวนเขาว่าเขาก็บอกเขาว่าลูกการทำบุญเนี่ยถ้ามัวแต่อนุโมทนาบุญกับแม่นะ
อืม
ลูกก็จะไม่ได้เป็นเจ้าของบุญนะเราต้องทำเองปัจจัยของเรามีเท่าไหร่เราก็ทำมีน้อยเราก็ทำน้อยมีมากเราก็ทำมากแล้วก็ชวนคนในครอบครัวมาสร้างบารมีได้ และที่สำคัญเราก็ชวน พ่อบ้าน ชวนลูกชายชวนลูกเขยชวนหลานชายทั้งสามคนน้องธัญญะน้องไตรยะวันหนึ่งได้บวชในโครงการของหลวงพ่อนะคะ
อืม
เกือบทุกโครงการเลยนะคะแล้วก็รู้สึกปลื้มใจที่เราสามารถนำพาครอบครัวเข้ามาสู่เส้นทางธรรมแบบนี้ได้นะคะ
อืม โอ้โฮ นะคะ เป็นครอบครัวที่แบบมีความสุขมาก ๆ เลยนะคะ ดูจากใบหน้าของสามเณรแล้วเนี่ยนะคะ สามเณรหลานบวชกัน แล้วพอลูก ๆ หลาน ๆ เนี่ยได้มีโอกาสมาบวช ได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญแบบนี้แล้ว เห็นความเปลี่ยนแปลงของทุกคนในครอบครัวไหมคะคุณแม่รัฐ
เห็นค่ะ แล้วลูกๆเขาเขารู้จักเอ่อตื่นขึ้นมาแต่ก่อนอาจจะตื่นสาย อันนี้แม่ก็บอกว่าเออเช้าเช้าเนี่ยตอนเช้านี่เป็นช่วงที่เราต้องทำบุญนะเพราะเราเพิ่งตื่นมาเรายังไม่มีบุญในตัวบุญของตัวบุญในตัวของเราก็ค่อยๆใช้ไปทุกวันก็บอกว่าเออลูกมาวางแผนกันดีไหมว่า เออ ทุกวันน่ะถ้าเรายังไม่ทำทาน ก็คือการใส่บาตรผ้าหน้าบ้านนี่แหละ เราจะเพิ่งกินข้าวดีไหม แล้วก็วันไหนที่เราไม่สมาทานศีลห้า เราน่ะ จะเพิ่งออกจากบ้านดีไหม และวันไหนที่เรายังไม่ นั่งสมาธิยังไม่ได้สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิอย่าเพิ่งนอน
อืม
เพราะว่าอันนี้เป็นการวางออกแบบผังชีวิตของเราว่าเราจะต้องทำอย่างนี้นะเพื่อสร้างบารมีทุกวันทั้งทานศีลภาวนานะคะ
อืม
และที่สำคัญก็คือในเรื่องการรักษาศีลเนี่ย แม่เน้นมากเลยอ่าตอนสมัยที่อยู่เป็นปลัดเทศบาลนะคะ อ่าแม่ก็จะสมาทานศีลแปดทุกวันพระ
อืม
แล้ววันทุกวันพระปกติแล้วแม่ก็จะแต่งปกติมาทำงานแม่ก็จะแต่งหน้าแต่งตาสวยลิปสติกสีแดงเลยแหละ
อืม
พอแม่ได้มารู้เรื่องศีลแล้วแม่สมาทานศีลแปด ก็เป็นสัญลักษณ์เลยว่า วันนี้เป็นวันพระก็คือแม่ไม่แต่งหน้า แม่ใส่ชุดขาวมาทำงานแล้วก็ในที่ทำงานแม่ก็สวดมนต์
อืม
ก็เป็นถือว่า พระผู้ใต้บังคับบัญชาเขาก็ว่าโอ้วันนี้เป็นวันพระนะ คุณแม่ถือถือศีลแปดแล้วก็ใส่ชุดขาวไม่แต่งหน้ามาด้วยเขาจะถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของวันพระเลยค่ะ
โอ้โฮ ก็เรียกว่าเป็นแบบ <chuckles> ไอ้นี่เลยนะคะ เอ่อ พรีเซนเตอร์วันพระ <laughs> พอเห็นคุณแม่ใส่ชุดขาวไม่แต่งหน้ามานี่ก็คือรู้ได้เลยว่าวันนี้เป็นวันพระ แล้วก็ได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรไปในตัวด้วย เป็นการบอกกล่าวคนรอบๆข้างที่เห็นเราด้วยเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม เห็นบอกว่าได้มีโอกาสสร้างบุญใหญ่กับการได้สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม ตรงเนี้ยค่ะต้องถามคุณแม่ว่าเห็นความสำคัญยังไงเราถึงแบบอยากที่จะทุ่มเทบุญกับการสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมแบบนี้อะคะ
ค่ะในช่วงนั้นปีห้าแปดแม่ได้เข้าโรงเรียนอนุบาลฝันฝันนะคะ อ่าหลวงพ่อครูแม่ใหญ่ท่านก็บอกว่าอืมปีห้าแปดเนี่ยจะบวชสามเณรล้านรูปนะ แล้วก็ทุกจังหวัดต้องมีศูนย์เป็นของตัวเอง ตอนนั้นปกติแล้วแม่ก็ไม่ได้ค่อยกลับบ้านกลับที่ยโสธรนะคะ แม่ก็ เกษียณแล้วแม่ก็มาอยู่ที่ปทุมธานีเพราะว่าเอ่อเราเราคิดว่าเราอยู่ใกล้วัดแล้วก็เราก็จะได้ไปสร้างบารมีได้อย่างทับทวีสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นไปแต่นี้แม่ก็เลยโทร ไปไปหาท่าน ประธานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดยโสธรคือท่าน พระมหาธานนท์เวคชโยนะคะ ท่านบอกว่าหลวงพี่ ศูนย์ยโสธรเรามีศูนย์หรือยังคะท่านบอกว่ายังไม่มีก็เลยบอกว่า ถ้าแม่จะเป็นต้นบุญพระป่า สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมให้ หลวงพี่จะว่ายังไงเจ้าคะ ท่านก็เลยปรึกษากันกับผู้นำบุญของยโสธร ก็เลยท่านก็เลยไปซื้อที่ดินยี่สิบหกไร่และแม่ก็เป็นปฐมผ้าป่า
อืม
ปฐมกฐินนะคะเพื่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมซึ่งขณะนี้ท่านก็ใช้ศูนย์ของท่านเป็นศูนย์บวชและก็ศูนย์ปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ได้ ให้ปักหลัก วิชาธรรมกายที่ยโสธรได้สำเร็จแล้วค่ะ
โอ
และด้วยความร่วมมือจากผู้นำบุญยโสธรด้วยค่ะ
้ อืม แต่คุณแม่นี่คือเป็นต้นบุญ ต้น ต้นแบบเลยนะคะ ในการที่จะแบบ อยากที่จะสร้างศูนย์แบบนี้ แล้วพอเราได้เห็นศูนย์ อ่า ปฏิบัติธรรมยโสธรสำเร็จด้วย อ่า คุณแม่เองแล้วก็ทุกๆคนในจังหวัดที่อยากที่จะสร้างสถานที่ที่มาอบรมศีลธรรมกันแบบนี้เนี่ย พอได้เห็นความสำเร็จเกิดขึ้นแล้ว ได้เห็นการใช้งานที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกปลื้มใจและประทับใจนะคะที่ ดินแดนบ้านเกิดของเรามีศูนย์เป็นของตัวเองและทุกคนที่นำบุญยโสธรรวมทั้งท่านประธานศูนย์ด้วยท่านก็ ทำกิจกรรมกิจวัตรกิจกรรมที่ส่งเสริมให้คนในท้องถิ่นได้มาทำทานรักษาศีลและเจริญภาวนาก็ถือว่าเรา ให้แล้วซึ่ง ดินแดนบ้านเกิดของเราได้ได้ประสบผลสำเร็จในเรื่องนี้ค่ะก็รู้สึกปลื้มใจประทับใจมากและทุกๆปีแม่ก็ต้องไปงานกฐินของศูนย์ปฏิบัติธรรมยโสธร บางปีท่านไม่มีเจ้าภาพก็เป็นเจ้าภาพให้
อืม
เป็นประธานกฐินให้บางปีไม่ไม่มีมีแล้วเราก็เป็นรองประธานค่ะแต่ตอนปีนี้ก็ไปชวนน้องสาวมาเป็นประธานกฐินของศูนย์ยโสธรด้วยก็ถือว่าเราได้ส่งต่อ
อืม
บุญต่างๆเนี่ยให้กับญาติพี่น้องของตัวเองในที่ยโสธรด้วยค่ะ
อืม ต้องบอกว่าคุณแม่มองภาพรวมของการที่จะแบบนอกจากทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้กับตัวเองก่อน เสร็จแล้วก็ทำให้กับคนครอบครัว แล้วก็ขยายวงกว้างไปสู่จังหวัดบ้านเกิดเลยเนี่ยนะคะ ต้องถามว่าเห็นความสำคัญยังไงของการทำหน้าที่กัลยาณมิตรแบบนี้ถึง
ค่ะ
ถึงทำแบบแม้เกษียณข้าราชการแล้วเนี่ย แต่ก็ยังทำหน้าที่ตรงนี้แบบเข้มข้นเลย เห็นบอกว่ามีการไปชวนบวชด้วยอะไรต่ออะไรมากมายเลยตรงเนี้ยค่ะ
แม่ ได้การ์ด ก่อนที่เราไปอบรมที่พระนาวัดเนาะได้อบรมว่าโลกเลือกลูกให้ทำหน้าที่นี้ ให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด และในช่วงที่แม่ไปปฏิบัติธรรมช่วงวันเกิดก็ได้รับการอวยพรวันเกิดนะคะ ให้เกิด สุขสันต์วันเกิดนักสร้างบารมี ยอดนักสร้างบารมี ขอให้เกิดใหม่ด้วยธรรมกาย จงมีสมบัติจักรพรรดิมากมายไว้สร้างบารมีอย่างมิจักหมดสิ้น ให้สมหวังดังใจ ในทุกสิ่งนะจ๊ะคำนี้แหละเป็นจุดประกายให้แม่ทำหน้าที่ผู้นำบุญ ยอดกัลยาณมิตรชักชวนผู้คน แล้วแม่ก็ทำหน้าที่ก็คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องบวชซึ่งเป็นที่เราจะ บวชแล้วก็ได้พระพระมาสืบทอดอายุพุทธศาสนา สมัยที่แม่อยู่กับท่าน พระมหาเสถียรนะคะท่านประธาน ธุดงคสถานอุบลราชธานีท่านก็เมตตา ตาม ให้ทีมงานแล้วก็ทำหารถให้เราก็ออกจากเทศบาลบ่ายสองก็ไปชวนบวชกัน บนโน่นแหละสี่ทุ่มห้าทุ่มก็ถึงกลับบ้านนะคะแล้วก็มีทีมงาน ชวนบวชของแม่นี่ก็คือแบบสร้างความประทับใจให้ผู้ปกครองก็คือถ้าอันไหนเขียนใบสมัครแล้วแล้วก็แต่งขันห้าให้เขาบูชากราบเท้าพ่อแม่เขาล้างเท้าพ่อแม่เขาแล้วก็ร้องเพลงค่าน้ำนมทั้งพ่อแม่ทั้งลูกก็ร้องไห้กันนะคะเราเราก็นี่แล้วเมื่อปีห้าสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อืม
พระคารมและก็พระชัดชัยท่านไปท่านไปเปิดศูนย์บวชที่อำเภอพิบูลมังสาหารเราก็ไป ไปชวนบวชร่วมร่วมกับท่านแล้วก็พากันเป็นโยมอุปถากกับท่านดูแลเรื่องภัตตาหารต่างๆค่าใช้จ่ายต่างๆให้ท่านเราก็เราได้บุญและปีนั้นก็ได้พระบวชพระห้าสิบห้ารูปเราก็รู้สึกปลื้มใจประทับใจที่เราเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ
อืม
เผยแพร่วิชาธรรมกายและก็ ต่ออายุพุทธศาสนาให้ยาวนานค่ะดีใจมากค่ะ
อืม ต้องบอกว่ามันเป็นความสุขที่เกิดขึ้นสำหรับคนที่ได้มีโอกาสทำหน้าที่ตรงนี้จริงๆเนี่ยนะคะ โอ้ แล้วเวลาที่เราได้เห็นพระที่เราไปชวนบวชหรือว่าเณรสามเณรนะคะ ที่เราได้ไปชวนบวชแล้วเขามีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างเงี้ย เรามีความรู้สึกยังไงบ้างคะคุณแม่
รู้สึกว่าปลื้มใจประทับใจค่ะว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ แนวการดำเนินชีวิตของเขาเปลี่ยนไปจากที่เขาไม่เคยสวดมนต์ไม่เคยนั่งสมาธิเขาก็ทำได้จากที่เขาไม่เคยกราบพ่อแม่เขาก็ได้กราบนะคะกราบพ่อแม่แล้วก็พากันทำบุญแบบแบบแบบไม่
อืม
ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยดูตัวอย่างหลานตัวเองเนี่ยมาวัดตอนเช้าเนี่ย
อืม
ตีห้าครึ่งเขามาถึงมาวัดแล้ว มามาบูชาข้าวพระมาตักบาตรเขาจะไม่อิดออดเลยในเรื่องการมาวัด
อืม
ก็ทำให้เราเนี่ยปลื้มใจ แล้วก็ภูมิใจว่า อย่างน้อยแล้วหลานพูดว่าพูดให้ฟังนะ ว่า ย่า บ้านเราเนี่ย เคร่งครัดในศาสนามากเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าคนอื่นๆเนี่ยเขาไม่ต้องไม่ต้องถือถือศีลเลย
<chuckles>
แต่ทำไมบ้านเราต้องรักษาศีลห้าเลยย่า
อืม
ยายนะทั้งหลานเขาพูดให้ฟังแล้วบอกว่าเออเขาไม่รู้ลูก ถ้าเขารู้เขาคงทำเหมือนเรา เรารู้แล้วเราก็ต้องทำเราต้องรักษาศีลเพื่อว่าเราชีวิตในเมื่อเราหลับตาลาโลกไป เราจะมีความสุขที่เราไม่ต้องไปบกพร่องในศีลเขาพยายามพูดเรื่องศีลให้เขาฟังนะคะหลานๆเขาก็ไปสมัครเป็นยุวชนต้อนรับระดับระดับโลก กับกับ นั่นด้วยต้อนรับหลวงพ่อด้วยเราก็รู้สึกดีใจที่เห็นการเปลี่ยนแปลงและทั้ง พ่อบ้านลูกสาวลูกชายลูกเขยลูกสะใภ้ก็ รู้จักทำบุญและก็มาวัดกันแบบมาเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายเราก็รู้สึกว่า
อืม
เรา ดำเนินชีวิตมาถึงจุดนี้แล้วเรา มีความสุขมากค่ะ
อืม คือคุณแม่พูดไปด้วย ต้องบอกว่าด้วยน้ำเสียงและแววตาที่มีความสุขจริงๆ ที่เราสัมผัสได้ว่าการที่ได้พาตัวเองแล้วก็พาทุกคนในครอบครัวเนี่ย ให้มารู้เรื่องราวของธรรมะ ให้มารู้เรื่องราวที่ต้องบอกว่า เอ่อ การดำเนินชีวิตที่ถูกต้องได้เนี่ย มันมีความสุขที่สุดแล้วในโลกนี้แหละ เพราะว่าครอบครัวก็คือบุคคลที่เรารัก แล้วบุคคลที่เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป รวมไปถึงไม่ใช่แค่ครอบครัวเดียว คุณแม่ยังมีโอกาสแบ่งปันให้กับครอบครัวอื่นๆ ได้มารู้จักเรื่องราวดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะต้องสอบถามเลยนะคะว่าคือชีวิตของคุณแม่กับครอบครัวเนี่ยก็ดำเนินมาในทิศทางที่ถูกต้อง แล้วก็ดีงามมากๆเลยนะคะ ความรู้สึกจากใจค่ะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับเราบ้างคะ
ก่อนอื่นแม่ต้องขอกราบขอบพระคุณ หลวงพ่อผู้มีใหญ่มากนะคะที่ที่ให้ลูกได้มีบุญได้มาวัดพระธรรมกาย วัดพระธรรมกายถือว่าเป็นให้ชีวิตใหม่แก่แม่นะคะ ให้แม่ได้รู้จักการทำบุญการทำทาน รักษาศีลเจริญภาวนา การทำทานนี้ เรารู้เสมอว่า บุญคือเบื้องหลังของความสุขและความสำเร็จ การทำทานแต่ก่อนแม่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงที่จะได้บุญมาก แต่ หลวงพ่อได้สอนให้เราว่าการทำบุญจะให้ทำบุญได้มากนั้นก็คือก่อนทำ ต้องปลื้มขณะทำก็ต้องปลื้มหลังทำก็ต้องปลื้มเพราะนั้นคำนี้เราก็เอามานำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราในเรื่องการทำทานและก็ทำบุญก็ทำแบบเต็มที่เต็มกำลังบุญไหนที่เป็นดำริเป็นอะไรของ กลุ่มแม่ใหญ่แม่ก็ทำเต็มที่เต็มกำลังไม่ทำคนเดียวเราทำหน้าที่กัลยาณมิตรบอกบุญเพื่อนๆในกลุ่มของเรากลุ่มกัลยกลุ่มพลังบุญมหาเศรษฐีไม่ว่าตอนนั้นวัด อยู่ในช่วงโควิดเราก็ใฝ่หาบุญว่าเอ๊ะเราจะเอาบุญอะไรช่วยวัดได้แล้วก็เห็นแต่ข้าวสารนี่แหละสำคัญที่สุดแล้วก็ตั้งกลุ่มพลังบุญมหาเศรษฐีนี้ทำบุญข้าวสารโดยตั้งเป้าว่าหนึ่งจะถวาย บูชาธรรมหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย หนึ่งร้อยหนึ่งตัน และเราก็บอกบุญกันมาเรื่อยๆนะครับ กลุ่มของเราเนี่ยเป็นนักบุญทุนน้อยยี่สิบบาทก็มีร้อยบาทก็มีแต่เราสามารถที่จะทำข้าวสารให้ทะลุเป้าถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ดตัน
โอ
ต้องข้อขอบพระคุณกลุ่มพลังบุญมหาเศรษฐีมากนะคะที่ช่วยให้โครงการนี้ได้สำเร็จเป็นอัศจรรย์นะคะแล้วก็เราเราก็ทำบุญกันมาและบุญทุกบุญนี้แม่จะบอกบุญไปในหลายตื่นเช้าขึ้นมาก็หาบุญว่าเออช่วงนี้มีบุญอะไรแม่ก็ส่งไลน์บอกบุญเขาอ่าโอนบัญชีนี้นะโอนบัญชีของวัดนี้นะของศูนย์นี้นะเขาก็ทำมาทุกคนค่ะก็รู้สึกว่าเออเราได้ทำหน้าที่ผู้นำบุญเพื่อให้ทุกคนนะ
สาธุ
อ่าได้ได้สร้างบารมีกันอย่างยิ่งยวดอีกต่อไปค่ะ
อืม นะคะ และในส่วนข้อคิดข้อธรรมหรือว่าเป้าหมายต่อไปในชีวิตของคุณแม่รัฐเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับข้อคิดข้อธรรม ของแม่นะคะ แม่รู้แล้วว่าขณะนี้น่ะ ชีวิตของเรา มันเหลือน้อยเพราะว่าอายุหกสิบเก้าแล้วจะเข้าเจ็ดสิบแล้ว
อืม
แล้วก็ได้ยินคำที่หลวงพ่อเทศประจำก็คือ ชีวิตเหลือน้อย ความตายไม่มีนิมิตหมาย แม่ก็ตั้งเป้าชีวิตว่าเอ๊ะต่อไปเนี่ยแม่ตั้งเป้าตั้งแต่แรกแล้วล่ะว่า เป้าในโลกนี้คือจะต้องทำบุญรักษาศีลเจริญภาวนา เป้าในโลกหน้าเราต้องอยู่ในที่ในสุคติในสุคติธรรม และทำยังไงเราถึงจะได้ถึงจุดนั้นถึงเป้าหมายของเราจะได้สำเร็จก็ได้ เราก็ตั้งเป้าได้ยินหลวงพ่อพูดว่าเป้าหมายชีวิตของเราเนี่ยเราเกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีนะแล้วก็ไปให้ถึงที่สุดแห่งธรรม แม่ก็ทำตรงนี้ ทั้งทานรักษาศีลนี่ยิ่งยวดแล้วล่ะ จะมีอีกหนึ่งก็คือการตั้งสมาธิแม่ยังไม่ถึงเป้าหมายที่จะได้ได้ถึง จุดหมายของเราก็คือดวงใสๆหรือองค์พระธรรมกาย แม่ก็พยายามในจุดนี้ช่วงนี้แม่ก็จะนั่งสมาธิมากขึ้น นั่นก็คือทั้งเช้าลุกขึ้นมาตีสี่สวดมนต์ นั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์เจริญมาทำบุญ แล้วก็ช่วงสาย แล้วก็ช่วงบ่ายแล้วก็ ตอนเย็น เข้าซูมนะคะแล้วก็ตอนนอนก็นั่งสมาธิก่อนนอนอีกก็ถือว่าเราพยายามที่จะ
อืม
ทำพระนิพพานให้แจ้ง และในช่วงนี้ก็ไปปฏิบัติธรรม ที่อื่นบ้างอย่างเช่นเขาแก้วเสด็จนะคะไปเฮิร์นพีชและก็ถ้าไม่ถ้าไม่ไม่มีเวลาจริงๆก็ไปที่ห้องปัญญาแล้วก็ทำที่บ้านทำห้องพระ
อืม
นั่งนั่งธรรมะที่ห้องห้องพระ ก็ถือว่า เป้าหมายสุดท้ายของแม่เนี่ยแม่จะต้องพยายามทำพระนิพพานให้แจ้ง เพื่อเราจะได้ไปสู่ดุสิตบุรี วงบนพิเศษ เพราะว่ามันเป็นรถด่วนขบวนสุดท้ายแล้วถ้าเราไม่ทำตรงนี้แล้ว ชีวิตของเราก็คงสูญเปล่าก็คงฝากกับ พี่น้องสู่ทั่วโลกนะคะว่า การทำบุญ นั้นทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นสิ่งที่เราควรทำทุกวัน และก็ทำให้สำเร็จทุกอย่างเป้าหมายทุกอย่างให้สำเร็จก็ทำให้ชีวิตของเรา มีความสุข และก็สิ่งที่จะตามมาก็คือตัวเราครอบครัวเราและเพื่อนและเพื่อนต่างๆเพื่อนกัลยาณมิตรของเราก็จะมีพอมีความสุขไปด้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกว่าได้รับฟังเรื่องราวดีๆ รวมไปถึงกำลังใจในการทำหน้าที่กัลยาณมิตรอย่างมากมายเลยนะคะ จากคุณแม่รัตน์นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ คุณจรัลรัตน์ พงษ์เขมรัชต์นะคะ ที่มีโอกาสมาร่วมกัน เอ่อ พูดคุยเป็น ZOOM IDOL ให้กับเราในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ เราจะเห็นได้นะคะว่าชีวิตที่มีความสุขนั้นไม่ได้ต้องการอะไรมากมายค่ะ ต้องการให้ตัวของเรานั้นดำเนินชีวิตไปในทิศทางที่ถูกต้องและก็ไม่ใช่ไปคนเดียว ต้องพาครอบครัวหรือบุคคลอันเป็นที่รักไปร่วมกันด้วยนะคะ วันนี้ค่ะเวลาของรายการ ZOOM IDOL หมดแล้วนะคะ ลาสมาชิก ZOOM IDOL ทุกท่านไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ